กับเรานะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับซึ่งอีกท่านหนึ่งที่ เหน็ดเหนื่อยกับทีมงานของน้องๆและพี่ๆเจ้าหน้าที่สาธารณสุขกันทั้งหมดเลยทั้งจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ครับ ครับ
ท่านนายแพทย์อมรเทพบุตรกตัญญูนะครับท่านเป็นรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรีและเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านแหลมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเสียงเหมือนเหนื่อยเลยครับหมอครับ
<laughs> เหนื่อยทุกวันครับ
<laughs> เหนื่อยทุกวันเหนื่อยทุกวัน
ครับ
นะครับน้องๆทีมงานเป็นไงบ้างครับ
จนกว่าคนเพชรบุรีจะฉีด
เออ
จนกว่าคนเพชรบุรีจะฉีดวัคซีนได้ถึงประมาณ 60-70% แล้วครับจะเลิกเหนื่อยครับ
อ๋อ
อ๋อ วันนี้ยังฉีดอยู่หรือเปล่าครับ
<laughs> ภาพ เออ วันนี้ยังฉีดวัคซีนอยู่ไหมครับหมอ
ยังฉีดอยู่ครับวัคซีนยังมาเรื่อยๆนะครับค่อยๆส่งมาจากทางกระทรวงเรื่อยๆครับผมครับ
ครับ ครับขอทราบบรรยากาศหรือสถานการณ์ของเพชรบุรีหน่อยนะครับตอนนี้แนวโน้มหรือว่าทิศทางของสถานการณ์การติดเชื้อโรคโควิด -19 เป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็สถานการณ์ขออนุญาตเริ่มที่จุดที่เป็นเขาเรียกจุดฮอตสปอตหรือว่าจุดไข่แดงก็คืออำเภอเขาย้อยนะครับ
แดง อืม ครับ
เขาย้อยเนี่ยประชากร มีอยู่ประมาณรวมประชากรแฝงที่เป็นต่างชาติแรงงานพวกนี้นะฮะประมาณ 40,000 กว่าเนี่ย
โอ้โห
ได้รับการตรวจเนี่ยเข้าไปทั้งหมดเนี่ยประมาณ 2-3 หมื่นคนแล้วนะครับ 20,000 กว่าถึง
ประมาณ
30,000 คนนะครับ
70% นะฮะโอ้โห
ตรวจเยอะมากครับแล้วก็พบผู้ติดเชื้อจากคลัสเตอร์ตรงโรงงานนะครับแล้วก็อื่นๆที่เป็นประชาชนในเขาย้อยเนี่ยแค่ประมาณหลักประมาณ
ครับ
5-6 พันคนแค่นั้นนะครับซึ่งยอดทั้งหมดตรงนี้เนี่ยอยากจะเรียนแจ้งอย่างนี้ครับว่าหนึ่งก็คือว่าที่อำเภอเขาย้อยเนี่ยคนที่ติดส่วนใหญ่คือแรงงานต่างชาตินะครับที่อยู่ในโรงงานนะครับประชาชนที่เป็นคนเขาย้อยเนี่ยติดน้อยมาก
อืมครับ ครับ อืม ครับ
ครับ
นะครับติดน้อยมากนะครับก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนึ่งแรงงานต่างชาติครับสองก็จะเป็นพนักงานในโรงงานนั้นๆที่เป็นคนไทยแล้วก็ไปติดคนในครอบครัวนะครับการติดไปที่เราเรียกว่าวง3วง4หมายถึงไปติดสู่ชุมชนต่างๆในพื้นที่ทั้งจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยน้อยครับ
อืม ครับ อืม
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังคงยืนว่าถึงนาทีนี้เนี่ยเขาย้อยเนี่ยถูกตรวจแทบจะประมาณ 70% อย่างที่พูดกันไปแล้วเมื่อกี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็ ที่เหลือก็จะเป็นสะเก็ดปะปลายแล้วครับส่วนใหญ่เราจะควบคุมโรคได้แล้วคนที่เป็น ผู้ติดเชื้อเราก็รับเขาเข้ามารักษานะครับแล้วก็ดูแลครบ14วันกลับบ้านไปก็เกินครึ่งแล้วครับตอนนี้
ครับ
โอ้ครับผม
ครับ
ทีนี้ในส่วนของพื้นที่รอบๆโรงงานเมื่อสักครู่คุณหมอพูดถึงเรื่องของแรงงานที่ติดรวมถึงคนไทยที่ว่าเป็นทำงานอยู่ในนั้นแล้วกลับไปเนี่ยพื้นที่รอบๆก็คือตำบลที่ถูกล็อกดาวน์ใช่ไหมครับคุณหมอที่พูดถึงเมื่อสักครู่
ครับ
หรือว่าเป็นภาพรวมของ
ครับก็จะมีตำบลที่ถูกล็อกดาวน์ครับผมที่เขาย้อยเนี่ยก็จะมีตำบลถูกล็อกดาวน์อยู่6ตำบลนะครับ
อืม ครับ
ซึ่ง6ตำบลเนี้ย ทางสาธารณสุขเนี่ยก็ได้ลงไปสุ่มตรวจอย่างที่ผมบอกครับตรวจ ตำบลตรงนั้นเนี่ยแทบจะ 100% แล้วนะครับ
ครับ
ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยน่าจะได้รับการ เข้าตรวจเนี่ยเกือบทั้งหมดแล้วนะครับแต่ประเด็นก็คือว่า
ครับ
คนที่ติดเนี่ยเราได้ดึงออกมาแล้วแล้วก็ตอนนี้กำลังเข้าสู่กระบวนการของการที่จะกลับมาเปิดโรงงานนะครับซึ่งก็จะมีกระบวนการขั้นตอนรายละเอียดอีกเยอะครับเอาเป็นว่าถ้าจะต้องเปิดโรงงานนะครับที่ถูกปิดไปเนี่ยก็จะมีกระบวนการที่รัดกุมจากทางสาธารณสุขนะครับตรงนี้ครับ
อืม เพราะฉะนั้นคนไทยที่อยู่รอบๆหรือว่าเจ้าของพื้นที่เนี่ยรวมถึงแรงงานที่อยู่ในพื้นที่ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงกลุ่มสัมผัสต่างๆคุณหมอบอกแล้วมีการตรวจคัดกรองเชิงรุกแล้วก็เชิงรับจนกระทั่ง70กว่าเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างจะไว้ใจได้ทีนี้ในส่วนของ
ครับ
นอกพื้นที่แหละครับคุณหมอครับอำเภอต่างๆที่คุณหมอว่าทาง ในส่วนของญาติหรือวง3วง4ที่บังเอิญไปสัมผัสเสี่ยงสูงแบบนี้ครับแนวทางในการดูแลและควบคุมเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมขออนุญาตอย่างนี้นะครับว่าอันดับแรกก่อนนะฮะตอนนี้เนี่ยที่ชุมชนของเขาย้อยเองนะครับ
ครับ ครับ
จะมีคนเสี่ยงสูงอยู่นะฮะจะมีคนเสี่ยงสูงอยู่ประเด็นคือคนเสี่ยงสูงเนี่ยชุมชนไม่สามารถที่จะจัดการคนเสี่ยงสูงเหล่านี้ให้อยู่ในบ้านได้อันนี้เป็นประเด็นใหญ่ที่สุดเลยนะ
อืม
ครับ
ครับเดี๋ยวผมจะถอดบทเรียนตรงนี้เพื่อมาที่อำเภออื่น
ครับ
นะครับพอเราปล่อยให้คนที่เสี่ยงสูงเนี่ยยังคงเดินมาร้านสะดวกซื้อเนาะยังเดินไปตลาดนัดอยู่เนี่ยประเด็นก็คือวันหนึ่งพวกเสี่ยงสูงพวกนี้เขาเป็นผู้ติดเชื้อฮะพอเขาเป็นผู้ติดเชื้อปุ๊บเนี่ยเขาก็เอาเชื้อไปแพร่กระจาย
ครับผม นึกภาพออกฮะ อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น เราจะต้องจัดการผู้ที่เป็นผู้เสี่ยงสูงตอนนี้ครับขออนุญาตแจ้งข่าวเพิ่มเติมนะครับ
ครับ
พอดีผมเป็นผู้ดูแลข้อมูลเกี่ยวกับโควิดของระดับจังหวัดเพชรบุรีเราอยู่ด้วยเนี่ย
ครับ
ตอนนี้มีคลัสเตอร์ตลาดสดที่ ขออนุญาตพูดชื่อตลาดเลยนะฮะเพราะว่าเป็นชื่อทางการนะฮะตลาดวัดท่อนะฮะ
ตรงไหนครับ ได้เลยครับ อืมครับ
นะครับตอนนี้ข้อมูลในมือผมเนี่ยมีผู้ติดเชื้อจากตลาดวัดท่อเนี่ยแล้วก็รอบๆละแวกนั้นเนี่ยประมาณ30คน
โอ้ 30
ครับ
นี่แหละครับนี่คือประเด็นว่าตลาดตรงนี้หนึ่งครับสาธารณสุขตอนนี้ทางสาธารณสุขอำเภอเมืองนะครับได้ลงไปสอบสวนโรคนะครับและคิดว่าก็คงมีการไปปิดตลาดตรงนั้นบ้างก่อนนะครับเพื่อจะทำความสะอาด2ครับ
คนนะ
ผู้ที่เสี่ยงสูงจากตลาดเนี้ยหมายถึงว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยกลับไปบ้านนะครับบ้านเขามีผู้เสี่ยงสูงเนี่ยพวกเราอย่าปล่อยให้คนเสี่ยงสูงเหล่านี้ออกจากบ้านนะฮะ
อืม
อืมครับผม
ถามว่าผู้ที่จะมีหน้าที่ดูแลคือใครครับก็จะเป็น องค์การปกครองท้องถิ่นนะครับอำเภอนะครับอำเภอเมืองนายอำเภอเมืองเนี่ยต้องเร่งช่วยกันดูแลเลยนะครับ
ครับ ครับ
อปทนะครับ อบตเทศบาลเนี่ยเหล่านี้ต้องช่วยกันดูแลว่าอย่าปล่อยให้คนในครอบครัวของผู้ติดเชื้อเหล่านี้ออกจากบ้านเด็ดขาดเพราะเขาเป็นเสี่ยงสูงและใครรู้ตัวว่าตัวเองเสี่ยงสูงให้รีบเดินเข้าไปที่โรงพยาบาลครับแจ้งว่าเป็นเสี่ยงสูงแล้ว ทำการสวอปหรือว่าจิ้มจมูกตรวจเนี่ยแหละครับ
ครับกรณีคลัสเตอร์วัดท่อที่คุณหมอพูดถึงเนี่ยช่วงเวลาประมาณวันไหนถึงวันไหนถึงจะเข้าเกณฑ์ว่าเอ๊ะ น่าจะหรืออาจจะเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงแล้วต้องไป เข้าพบเจ้าหน้าที่เพื่อจะสวอปหรือว่าสืบค้น
ข้อมูลตอนนี้
ครับ
ทางสาธารณสุขอำเภอเมืองกำลังทำการสอบสวนโรคอยู่นะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยทางข้อมูลจังหวัดเนี่ยได้รับรายงานมาประมาณ2วันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อืม
การย้อนกลับไปนะครับก็ย้อนกลับไปประมาณ2สัปดาห์แล้วครับ
2สัปดาห์หลัง
ครับ2 สัปดาห์
2 สัปดาห์ก่อนหน้านี้ท่านที่
วันนี้
ครับ
11เราได้รับรายงานประมาณวันที่9นะครับประมาณวันที่9เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใครที่ไปเดินตลาดวัดท่อนะครับตั้งแต่สักประมาณเอาเป็นสัก25พฤษภาครับ
ครับ ปลายเดือนที่แล้วประมาณนั้น นะฮะ
ปลายเดือนที่แล้วครับตั้งแต่25พฤษภาเนี่ยใครรู้ตัวไปตลาดวัดท่ออย่างนี้นะฮะ
ครับ
ถ้าใครอยู่ในตลาดนั้นมันคือเราจะต้องแยกก่อนว่าเป็นเสี่ยงต่ำหรือเสี่ยงสูงก่อนถ้าคุณไปตลาดใช้เวลาอยู่ตรงตลาดนั้นไม่เกิน15นาทีคุณใส่แมสตลอดอันนั้นคุณเป็นเสี่ยงต่ำ
ครับ
อืมครับ
ถ้าคุณไม่มีอาการไข้หวัดอะไรคุณไม่ต้องไปจิ้มจมูกนะฮะเสียเวลา
<laughs>
นะครับ
ครับ
แต่ถ้าใครรู้ตัวครับชอบเอาแมสไว้ตรงคางนะฮะไปเดินตลาดแล้วก็ร้อนหายใจไม่ออกเอาแมสไว้ตรงคางไปจิ้มจมูกเลยครับ
อืมหรือว่าบังเอิญไปถอด
เออ
ไปตรวจที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน
หน้ากาก ไปถอดหน้ากากต่อรองกับแม่ค้า
ได้
เวลาคุยแม่ค้าไม่ได้ยินแม่ค้าถอดหน้ากากต่อรองด้วยไปพบแพทย์เลยนะครับ
ถูกต้อง นั่นแหละครับไปพบแพทย์ครับสองก็คือใช้ชีวิตอยู่ในตลาดเนี่ยเกินครึ่งชั่วโมงเป็นต้นไปเนาะเช่นเป็นแม่ค้ากันเองในนั้นเลยครับ
นะฮะ
ครับรับประทานอะไรต่ออะไรอยู่ในนั้นก็อันตราย
เนี่ยจะต้องตรวจ นะครับ
อืม
นะ
ใช้ชีวิตเป็นหลักชั่วโมงอะครับใช้ชีวิตในตลาดตรงนั้นเป็นนานๆนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าด้วยกันอันนี้ก็ต้องรีบไปตรวจ
ครับ อือฮึ ครับผม อืม ครับ
นะครับ
ซึ่งคลัสเตอร์ตรงนี้ก็คิดว่าเราลงไปทันทีทันใดที่พอทราบข้อมูลเพราะนั้นในเรื่องของ
ครับผม ใช่ครับ
ท่านที่ได้รับข่าวสารข่าวลืออะไรต่างๆเนี่ยพอฟังคุณหมอแล้วจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับว่านี่คือภายใต้พื้นที่ที่เรามีการควบคุมแล้วเห็นเทศบาลก็ไปดำเนินการล้างตลาดเรียบร้อยแล้วนะฮะ ประมาณนั้น
ใช่ฮะ คือตอนนี้เนี่ยทุกภาคส่วนลงไปทำการสอบสวนโรคไปจัดการอะไรกันอยู่นะครับ
ครับ
ทีนี้ผมไม่ทราบว่ากระบวนการขั้นตอนตอนเนี้ยไปถึงไหนแล้วแต่คิดว่าเขาลงไปทำแล้วแน่ๆเพราะเหตุมันมีมาประมาณ2วันแล้วครับ
เห็นท่านนายกลงไปดำเนินการแล้วนายกคูพงษ์ยกใหม่ไฟแดงใช่ไฟแรงเลยครับกำลังลงไปโอ้เรียบร้อยนะฮะทีนี้ในส่วนของ
ดำเนินการแล้วใช่ไหมครับ ครับ เยี่ยมมากครับ
สโคปเข้ามานอกจากวัดท่อที่คุณหมอเป็นห่วงว่าเป็นคลัสเตอร์ใหม่แล้วแนวโน้มทิศทางต่างๆนี่ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นใช่ไหมครับ
ครับดีขึ้นครับเนื่องจากว่า หลักๆเลยนะครับโควิดเนี่ยมันจะแพร่กระจายในจุดที่มีการแออัดมีคนอยู่เยอะๆนะครับ
อืม
ครับ
คือเราเนี่ยมัวแต่เป็นห่วงว่าไม่ให้จัดประชุมไม่ให้จัดคอนเสิร์ตไม่ให้จัดรวมตัวแต่เราลืมสถานที่ที่มีการรวมตัวสูงครับ
อืม
อืม
นะครับสถานที่ที่มีคนมารวมตัวเยอะๆเนี่ยยกตัวอย่างเลยนะฮะ1โรงงานเนี่ยแหละเราเจอกันแล้วนะฮะโรงงาน2ครับโรงเรียนที่กำลังจะเปิด1กรกฎาคมนี้นะครับ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละโรงเรียนเนี่ยตอนนี้เนี่ยมี การที่จะลงไปตรวจสอบโรงเรียน
ครับ
นะครับเรามีการที่ลงไปตรวจคุณภาพตรวจ เขาเรียกว่ามาตรฐานในการที่จะเว้นระยะห่างของแต่ละโรงเรียนแล้ว
ครับ
นะครับในแต่ละพื้นที่อำเภอนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเสี่ยงแต่ว่าก็คิดว่าทุกโรงเรียนจะมีมาตรฐานที่ดี
ครับ
นะครับในการที่จะดูแลไม่ให้เกิดการระบาดในโรงเรียนครับ
ทีนี้คุณหมอช่วยขยายอีกนิดหนึ่งกรณีของตลาดเนี่ยมันมีเสียง บนตลาดเมื่อไหร่จะเปิดนู่นนั่นนี่นี่อาจารย์คุณหมอลองขยายผลนี่ว่าตลาดเนี่ยทำไมยังคงเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดคลัสเตอร์ใหม่ๆขึ้นมา
โอเคตลาดเนี่ยเป็นที่ที่รวมคนค่อนข้างหลากหลายนะครับแล้วก็การที่เราจะดูแลเนี่ย
ครับ
จะค่อนข้างคือผมจะใช้คำว่าร้าน จะชอบมีคำถามนะร้านสะดวกซื้อทำไมไม่ติดห้างสรรพ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
สินค้าทำไมไม่ติดทำไมไปติด
ใช่ใช่
ครับใช่ครับ
ตลาด นะฮะ
เออ
คือเราลองนึกสภาพนะโอกาสน้อยมากที่เราไปเดินห้างสรรพสินค้าแล้วจะเบียดเสียด
อืม
นึกออกไหมฮะแต่
ใช่ครับ
ครับ
ตลาดก็คือตลาดครับตลาดเนี่ยแต่ละแผงเนี่ยต่างคนต่างเซ้งมาถูกไหมฮะติดล็อกติดกันเนี่ยถ้าผมบอกว่าให้ขายได้ล็อกเว้นล็อกล่ะครับ
ใช่ <laughs> อืม
คนที่ถูกให้เว้นล็อกไม่ให้ขายเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงถูกไหมฮะ
อืม
ใช่
อ่า
ยังไงสุดท้ายตลาดก็คือตลาดครับก็แออัดกันอยู่เหมือนเดิม
ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าสมมติว่า
คือ
อันนี้แนะนำนะถ้าเทศบาล
ครับ
แผงขี้แผงคู่ฮะเปิดวันขี้วันคู่ถ้าแบบนี้ตลาดโล่งขึ้น
อ๋อเออเป็นไอเดียที่ดีครับ
ครับ
ครับผม
นะครับ ถ้าแบบนี้ตลาดโล่งขึ้นเนี่ยตลาดก็เปิดได้ครับ
อืม
อืมนะฮะ ถ้าเป็นมาตรการแบบนั้นเลยนะฮะ
ครับ
ใช่ใช่ครับ
อืมฮึ
ใช่
ครับ
ครับ
ทีนี้ในส่วนของภาพการระบาดโอเคแหละเราทำกันเต็มที่ ให้ในส่วนของวัคซีนบ้างนะครับตอนนี้ภาพรวมกันให้ฉีดวัคซีนของจังหวัดเพชรบุรีเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับ
คือวัคซีนเนี่ยเราคุยกันแบบนี้ก่อนว่า ตามหลักการเนี่ยที่เราเรียกว่าการที่ฉีดวัคซีนเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่นะฮะถ้าเทียบเหมือนกับไปออกรบเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดเรามีทหารที่ถือโล่ไว้ข้างหน้านะครับ
อืม
ประมาณ 60% ของกองกำลังเราเนี่ย
ครับ
นะครับแล้ว คู่ต่อสู้เนี่ยเขายิงธนูมาถ้าทหารที่อยู่ข้างหน้าถือโล่ประมาณ 60% คนข้างหลังที่ไม่ถือโล่เนี่ย จะไม่ถูกลูกดอกเอาแบบนี้ก่อนเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเทียบแบบนี้เนี่ย
อืมอืม
คนเพชรบุรีมีประมาณ 500,000 คนนะครับ
ครับ
ตอนนี้เป้าหมายที่คนเพชรบุรีควรจะได้รับวัคซีนอยู่ที่ 350,000 คนประมาณนี้
ครับ
นะครับนาทีนี้ครับคนเพชรบุรีประสงค์รับวัคซีนแค่ 91,000 คน
ยังน้อยอยู่
เป็นตัวเลขที่น่าตกใจสำหรับผมมาก
ใช่
นะครับถึงจะมีช่วงนี้นะครับวัคซีนมาทีละน้อยทีละน้อยเนี่ยถึงจะมีการขอมีการพยายามแย่งกันนะครับมีการพยายามรัดคิวกันยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
อืม อืมอืมอืม
แต่สุดท้ายคนประสงค์รับวัคซีนยังไม่ถึงแสนคนนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่พยายามที่จะอยากให้กระตุ้น
ครับ
นะครับให้ประชาชนทุกคนในเพชรบุรีที่อายุนะครับตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปเนี่ยมารับวัคซีนกันครับ
อืมทีนี้ในสภาพที่วัคซีนเองเนี่ยก็อาจจะอยู่ในระหว่างรอที่จะจัดสรรแล้วก็จัดส่งอะนะครับ
ครับ
ไอ้ตรงนี้
ครับครับครับ
คุณหมอมีแนวทางในการที่อธิบายชาวบ้านไหมครับบางคนเนี่ยคือเข้าใจเลยใน90,000คนเนี่ยคือเขาประสงค์แหละเขาอยากแหละ แต่ในอีแสนสองสามแสนที่ยังไม่ได้เข้าเป้าพวกเนี้ยเขาก็ยังไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่แต่ปรากฏว่า
ครับ
ใน90,000กว่าคนเองเนี่ยก็ยังพบว่า ไม่ได้ฉีด ทีนี้แผนในการกระจาย
ใช่ครับ
วัคซีนเพื่อให้90,000คนเนี่ยเขาสบายใจว่ายังไงเขาได้แน่ๆเนี่ยคุณหมอลองช่วยอธิบายหน่อยครับ
ครับ แผนในการคือต้องเอาแบบต้นน้ำก่อนนะฮะ
ครับ
ต้นน้ำในที่มาในการรับวัคซีนเข้ามาเนี่ยรับเข้ามาแต่ละล็อตนำเข้าจากต่างประเทศหรือแม้กระทั่งตัวแอสตราเซเนกาที่ผลิตในประเทศอยู่ในขั้นตอนส่งมอบเนี่ยมันจะทยอยมาแต่ว่ามาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆนะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวจะเพียงพอสำหรับฉีดประชาชนคนไทยทั้งประเทศเนี่ยประมาณ
อืม ครับ
กลางปีหน้าผมว่าไม่เกินแต่ว่าภายในปีนี้คนไทยเนี่ยน่าจะได้วัคซีนไม่ต่ำกว่า
อืม
60% อยู่แล้ว
ครับ
นะครับทีนี้ พอวัคซีนมาทีละน้อยเนี่ยก็จะวัคซีนแต่ละตัวเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนแต่ละกลุ่ม
ครับ
นะครับ วัคซีนตัวแรกที่เข้าไทยคือตัวที่ชื่อซิโนแวคเนี่ยเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่ต้องมีภูมิเร็วเพื่อทำงานมาต่อสู้กับโควิด
อืม
นะครับยกตัวอย่างเช่นกลุ่มแรกครับบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมด
อันนี้คือจำเป็นเลย
แพทย์พยาบาลนะครับ
ครับ
ยันเจ้าหน้าที่เข็นเปลในโรงพยาบาลนะครับพวกนี้เนี่ยควรจะต้องได้รับก่อน2ครับตำรวจทหารอสมกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เป็นด่านหน้าต้องสู้โควิดเนี่ยจะต้องได้รับก่อนนะครับซึ่งตอนนี้วัคซีนซีโนแวคตอนล็อตแรกๆเลยที่เพชรบุรีเราได้เนี่ยกลุ่มเหล่านี้ถูกได้รับการฉีดวัคซีนเรียบร้อยหมดแล้ว
อืม ครับ
นะครับ ทีนี้กลุ่มต่อมาครับคือกลุ่มที่เรามองว่าเป็นกลุ่มสำคัญนะครับยกตัวอย่างเช่น กลุ่มของครูอาจารย์ตอนนี้ก็มีการคุยกันนะครับมีการคุยกันแล้วก็กลุ่มอาชีพต่างๆที่เป็นอาชีพให้บริการครับบางอำเภอนี่ตอนนี้ยกตัวอย่างเช่นบ้านแหลมผมเนี่ยนะฮะที่ผมดูแลอยู่อำเภอบ้านแหลมเนี่ย
ครับ ครับ
มอเตอร์ไซค์รับจ้างทุกคนครับต้องเข้ามาฉีดวัคซีนหมดเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับคนทำงานขนส่งนะครับหมายถึงไม่ใช่สถานีขนส่งนะฮะ
อืม ครับ
ไม
โลจิสติกต่างๆ
่ใช่ที่ขนส่งที่เราไปทำบัตรนะฮะคนที่ขับรถขนส่งสาธารณะเนี่ยครับ
<laughs>
พวกนี้เนี่ยก็จะต้องได้รับวัคซีนนะครับก็คือแต่ละอำเภอเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าใครควรได้รับใครควรใครยังรอกก่อนได้นะครับอย่างนี้ครับ
อืม ครับ อื มเพราะฉะนั้น
นี่คือเป็นครับ
ท่านฟังข้อมูลนะฮะแล้วก็ท่านฟังคุณหมอ นะครับแล้วท่านไม่ต้องตกใจไม่ต้องตื่นโอ้ยังไม่ได้วัคซีนโน่นนั่นนี่ซึ่ง แบบที่คุณหมอพูดถึงอ่ะมันทยอยมาเรื่อยๆนะฮะ
มาเรื่อยครับ
แต่ว่า ครับผมทีนี้ในส่วนของหลายคนยังมีข้อสงสัยครับคุณหมอว่าแล้วกรณีที่หมอพร้อมเนี่ยเขาปรับปรุงก็คือแทนที่เขาจะไปรับจองด้วยแล้วก็ให้แต่ละจังหวัดไปดำเนินการเองเนี่ยส่วนคนที่อยู่ในคิวแล้วในตอนนี้ยังไม่รู้จะติดต่อประสานงานอะไรยังไงคุณหมอมีคำแนะนำไหมครับ
ครับ ในหมอพร้อมเนี่ยตอนนี้เขาปิดระบบแค่คนที่ลงได้ถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนะครับซึ่ง
ครับ
คนที่ลงทะเบียน หมอพร้อมไปแล้วเนี่ยมีการนัดฉีดในเดือนมิถุนาเนี่ยถึงจะมีการขยับวันหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เกี่ยวกับการเรื่องของการบริหารจัดการวัคซีนเนี่ย ทางเพชรบุรีการันตีครับ 100% ทุกคนจะได้รับวัคซีนภายในมิถุนาแน่นอน
อืม
นะครับ
อันนี้คือหมอพร้อมนะฮะครับ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากกรกฎาเป็นต้นไปเนี่ยยังไม่มีใครได้ลงหมอพร้อมนะครับเอาแบบนี้ก่อน
ครับ อืม
หมอพร้อมตอนนี้คนที่ได้ลงมีแค่ผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัว7โรค
ครับ
นะครับ7กลุ่มโรคเรื้อรังประมาณนั้นนะครับที่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่เขาได้ลงหมอพร้อมไปแล้วซึ่งมีแค่ประมาณ10,000กว่าคน
ครับ
ประมาณ 19,000 คน
อืม
นะครับ
ก็ไม่เยอะนะฮะเพราะนั้นที่เหลือ
ครับ ไม่เยอะลงไว้ไม่เยอะครับเพราะฉะนั้นเพชรบุรีเรามั่นใจว่าถึงสิ้นเดือนนี้เพชรบุรีเราจะได้รับ
ครับ
วัคซีนทั้งแอสตราเซเนกาทั้งซิโนแวคเนี่ยเกิน 20,000 กว่าโดสอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเพียงพอสำหรับทุกคนที่ลงทะเบียนหมอพร้อมไว้ครับ
อืม เพราะฉะนั้น
พอกรกฎาเนี่ยหมอพร้อมจะกลับมาพร้อมอีกครั้งผมใช้คำนี้นะกรกฎาหมอพร้อมจะกลับมาพร้อมให้ลงทะเบียนกันอีกครั้งนึงเนี่ยหลังจากนั้นคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเพราะโรงงานในไทยเนี่ยก็น่าจะผลิตได้ทันแล้วครับ
เดินเครื่อง ครับผม
ครับผม
คือตอนนี้หมอพร้อมเป็นหมอมึนอยู่นะฮะรอสักครู่ใหญ่ๆ <laughs> เพราะหมอรับปะทะทั้งเชิงรุกเชิงรับตอนนี้หมอพร้อมเลยเป็นหมอมึนเพราะนั้นใจเย็นๆนะครับท่านที่ฟังอยู่คุณหมอบอกว่าได้แน่นอนใครที่ลงอยู่ในระบบหมอพร้อมแต่ว่าในช่วงนี้อาจจะมีการทยอยให้มาดังนั้นในส่วนตรงนี้เองเนี่ยก็สร้างความมั่นใจมาตรการล่ะครับช่วงระหว่างรอ เรายังคงต้องเข้มงวดกับการปฏิบัติตัวแบบไหนยังไงบ้างครับ
แบบนี้นะครับต้องชี้แจงกับทุกคนก่อนวัคซีน
ครับ
ฉีดแล้วไม่ใช่ป้องกันให้เราไม่ติดเชื้อ
เปิดหน้ากากเดินเล่นได้เลย
ย้ำอีกครั้งครับ
ไม่เอาละ
ไม่ได้ครับ
<laughs>
วัคซีนเนี่ยฉีดเพื่อป้องกันการป่วยหนักและป้องกันการตายแค่นั้นก่อน
อืมครับ
เรามีโอกาสติดเชื้อนะครับแต่ติดเชื้อไปแล้วทำให้เราไม่มีอาการแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนก็ยังคงจะต้องสวมแมสนะครับล้างมือบ่อยๆ DMHTT นั่นแหละครับก็ยังคงต้องปฏิบัติตัวเหมือนเดิม
ครับ ครับ
นะครับเว้นระยะห่างอะไรกันก็ว่าไปนะครับประเด็นคือเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คนเพชรบุรีนะครับสามารถที่จะฉีดวัคซีนได้ถึง 60-70% ของประชากรทั้งหมดที่ผมบอกเมื่อกี้แหละครับถ้าคนเพชรบุรี 500,000 คนเนี่ยได้รับวัคซีนประมาณ 350,000 คน 350,000 คนโทษครับ
ครับ
วันนั้นนะครับเราจะเดินถอดแมสกันได้ทั้งจังหวัดครับ
อืม
<laughs> อีกพักใหญ่
ตอนนี้ยังไม่ได้แสนเลยใช่ไหม
<laughs> นะฮะ
<laughs> ก็มีคนลงทะเบียนได้ 90,000เอง
ตอนนี้
ใช่
คนลงทะเบียน 91,000 นะครับแล้วก็ตอนนี้
ครับ
อืม
ข้อมูลในมือผมโดสที่ได้รับการฉีดไปแล้วเนี่ย
ฮะ
ประมาณ โดสหนึ่งได้รับไป 25,000 นะครับแล้วก็คนที่ได้รับโดส2แล้วเนี่ย
ครับ
12,000
อืม
อืม
นะครับ
ไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่เยอะยังน้อยอยู่
เอาล่ะครับในส่วนตรงนี้ภาพรวมภาพใหญ่ๆของ จังหวัดนะครับอ้ออีกนิดนึงในส่วนของวัคซีนเนี่ยบางคนมีอาการ แพ้มีอาการที่จะต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับในส่วนตรงนี้เองมีข้อมูลที่จะบอกท่านผู้ฟังไหมครับว่าหนึ่งกรณีแพ้นี่ติดต่ออะไรยังไงเลือกการไหนที่เป็นอาการแพ้วัคซีนอันไหนไม่ใช่สองกรณีของการที่ท่านรู้แล้วว่าแพ้ปุ๊บแพทย์วินิจฉัยว่าอาจจะเป็นแพ้จากวัคซีนซึ่งไม่ได้รุนแรงอะไรมากจะขอสนับสนุนหรือความช่วยเหลือจากตามที่สปสช.หรือรัฐบาลระบุแบบไหนยังไงได้บ้างครับ
ครับ การฉีดวัคซีนเนี่ยวัคซีนไม่ว่าจะกี่ตัวก็แล้วแต่ทุกคนมีสิทธิ์แพ้ผมเอาแบบนี้ก่อนนะครับและอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนที่แพ้วัคซีนแม้กระทั่งตัวผมเองฉีดไปแล้วผมก็แพ้นะฮะมีผื่นขึ้น
ใช่ อืม
นะครับใครก็แล้วแต่ที่แพ้ครับแสดงว่าร่างกายมีภูมิต้านทานขึ้นมาแน่นอนนะครับถ้าใครแพ้เนี่ยนะครับประเด็นคือเมื่อไหร่คุณรู้สึกว่ามีอาการแพ้ให้คุณโทรหาเบอร์โทรศัพท์ที่แต่ละโรงพยาบาลที่ฉีดวัคซีนให้คุณให้ไว้อย่าได้เกรงใจหมอครับ
อืม ครับ
คนที่เสียชีวิตทั้งหมดจากวัคซีนเกิดจาก ไม่ได้รับการดูแลปฐมพยาบาลเบื้องต้นทันท่วงทีถึงเสียชีวิตครับบางคนเกรงใจหมอครับ
อืม
มีไข้ขึ้นนอนอยู่บ้านนอนและเช้าตาย
อืม
นะครับมีครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีไข้ขึ้นปวดหัวแม้แต่นิดเดียวรู้สึกมีผื่นขึ้นคันยิบยับตามผิวหรือมีผื่นขึ้นหรืออะไรต่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้คุณโทรไปที่เบอร์ที่แต่ละโรงพยาบาลเขาให้เลย
อืม
นะครับเขาจะประเมินคุณแล้วก็ถ้าเกิดเขาดูแล้วคุณน่าจะมีอาการรุนแรงเขาจะเอารถ ฉุกเฉินเนี่ยโทรเขาจะโทร169ของเขาเองเนี่ยไปรับที่บ้านเลย
อืมอืม
นะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าหนึ่งครับวัคซีนเนี่ยถ้า แพ้แล้วเราดูแลทันเนี่ย
อืม
รับรองครับเราจะไม่มีอาการรุนแรงจนถึงเสียชีวิตจากวัคซีนครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้
ครับ
ในส่วนมาตรการต่างๆคือ1ท่านต้องจำเบอร์ให้ได้จำอะไรไม่ได้ก็1669ไว้ก่อน
ครับ
นะฮะติดต่อเบอร์โรงพยาบาลอาจจะนอกเวลาหรือเจ้าหน้าที่อาจจะมีสายซ้อนอยู่ท่าน1669 ไว้ก่อนนะครับนี่ในส่วนตรงนี้เองก็จะทันเหตุทันผลในการที่จะเข้าไป
ใช่ครับ ครับ ได้ครับ
ติดตามสถานการณ์ได้ในส่วนของภาพรวมบ้านแหลมบ้างครับคุณหมอครับเป็นอย่างไรบ้างรู้สึกเป็นด่านหน้าแรกๆที่เอาคนไข้ไปดูแล
ครับ บ้านแหลม
<laughs> ของเพชรบุรีเลย
ครับ
นะ
ครับ บ้านแหลมเนี่ยพอดีไม่ได้คลัสเตอร์ของตัวเองตั้งแต่ตอนธันวาผมถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ
เพื่อนฝาก
ตั้งแต่24ธันวานี่ผมยังไม่ได้หยุดทำงานเลยนะฮะ24ธันวาบ้านแหลมเจอตลาดกลางกุ้งที่สมุทรสาคร
ครับ
ครับ
ใหญ่เลยใช่ครับ
มานะครับ แล้วก็พอดีเป็นแค่สะเก็ดครับแล้วก็ต้อง ชื่นชมตั้งแต่ ท่านนายอำเภอนะครับท่านปลัดอำเภอซึ่งรักษาการตอนนั้นนะครับแล้วก็ทีมสปก.อำเภอบ้านแหลมเนี่ยช่วยกันนะครับสาธารณสุขอำเภอโรงพยาบาลนะครับทุกคนช่วยกันที่จะบล็อกแล้วก็ต้องขอบคุณเอกชนครับที่ช่วยเปิดโรงพยาบาลสนามที่บ้านแหลมเป็นแห่งแรกเลยครับ
ครับ ใช่
นะครับแล้วก็สามารถที่จะจัดการเคสได้จบภายในประมาณ15วันจบแล้วครับสำหรับคลัสเตอร์นั้นนะครับหลังจากนั้นมีคลัสเตอร์อื่นๆมาคลัสเตอร์ตลาดบางแค
นะฮะ อืม ครับ
ตลาดรถไฟนะครับที่เป็นแม่ค้าผักเหล่านี้นะครับบ้านแหลมก็สามารถรับมาดูแลได้นะครับจนคลัสเตอร์อีกคลัสเตอร์ที่เพชรบุรีเราเจอก็คือผับของทางหัวหิน
ครับ อืม ครับ
ครับ
นะครับอันนั้นก็ชะอำก็จะเหนื่อยหน่อยแต่ก็จบเร็วนะครับ
อืม
ทีนี้คลัสเตอร์ที่เป็นของเราเองเนี่ยฮะคลัสเตอร์โรงงานของเขาย้อยเนี่ยแหละเป็นคลัสเตอร์ใหญ่นะครับแล้วก็เป็นงานช้างนะครับแต่ว่า
<chuckles> ครับ
ส่วนหนึ่งครับที่สบายใจได้คลัสเตอร์นี้ตั้งแต่ประมาณกลางเดือนพฤษภาแล้วนะครับปกติ โรคมันก็จบภายใน2ระยะฟักตัวคือ28วันครับ
ครับ
ครับผม
นะครับถึงกลางเดือนมิถุนาเชื้อตรงเขาย้อยก็หมดแล้วฮะนี่ผมห่วงวัดท่อตอนนี้มากกว่า
อืม ครับ
ครับ
อืมอันนี้มากลางเมืองเลยนะวัดท่อนี่นะ
ผมอืม
ครับ
อืม
ทุบสถิติกลางเมือง <laughs> ทะลุแล้วนะฮะด่านสำคัญประการสำคัญเราโดนบุกเข้ามาแล้วนะฮะ
ใช่ อ่า ตอนไป ครับเข้ามาวัดท่อ
ใช่ครับใช่ครับ
มีคำถามรวมรวมๆครับคุณหมอครับเอาเป็นตอบภาพรวมก็ได้นะครับ คุณยายห้อยบอกว่า ลงที่ลงไว้ที่โรงพยาบาลจะได้ฉีดตามกำหนดไหมคะ นะครับแล้วก็ ทางอสม.ก็บอกว่าลงชื่อไว้กับรพสต.ได้รับแจ้งว่าให้เลื่อนไปก่อน อะไรอย่างนี้เป็นต้น
อ่าอันนี้ชาวบ้านแหลมเลยชาวบ้านแหลมเลย
ครับผม
ครับ สำหรับเจ้าหน้าที่อสมนะครับจริงๆคือต้องพูดโดยหลักความจริงเลยเรามีวัคซีนเอาไว้สำหรับอสมอยู่แล้วตั้งแต่ต้นนะครับส่วนใหญ่อสมที่มาแจ้งว่ายังไม่ได้วัคซีนอย่างเงี้ยคือเพิ่งจะเปลี่ยนใจกัน
ใช่
นะเปลี่ยนใจกลับมารับตอน
ใช่ใช่
คือตอนแรกกลัวตอนหลังเปลี่ยนใจ
เออ
นะครับก็เลยเป็นที่มาว่าเลยคิวท่านไปแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ก็
ครับ อืมใช่อันนี้ยืนยัน
ยังไงเดี๋ยววัคซีนผมยังคงยืนยันครับว่าไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์บุคลากรด่านหน้าอย่างเช่นอสมตำรวจทหารเปลี่ยนใจได้ทุกนาทีแล้วเราอยากจะให้เปลี่ยนใจกลับมาฉีด
ครับ ใช่ครับนะฮะ
นะครับมาช่วยกันฉีดนะครับแล้วก็วัคซีนมาแน่นอนครับภายในสิ้นเดือนมิถุนา
อืม
ทุกคนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์บุคลากรด่านหน้าและคนที่ลงหมอพร้อม 100% เพชรบุรีจะต้องได้รับทุกคนถ้าคุณประสงค์จะรับวัคซีนครับ
ทีนี้ถ้าจะลงหมอพร้อมในเดือนกรกฎา ที่คุณหมอว่าจะต้องเปิดใหม่อีกรอบหนึ่งเนี่ยก็ไปลงเริ่มลงได้ในเดือนนั้นเลยใช่ไหมครับ
ครับ
หรือว่าเป็นระบบที่ทางจังหวัดได้ออกแบบไว้ลงใหม่
ใช่ครับใช่ครับ เป็นระบบของส่วนกลางครับหมอพร้อมจะเป็นระบบของส่วนกลางครับ
อ๋อครับ ครับผม เอานะครับมีกำลังใจให้กับทีมงาน ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลบ้านแหลมหรือว่าทุกโรงพยาบาลหรือทุกสสอบ้างไหมครับคุณหมอครับ
ครับก็ ด้วยความที่ทั้งอยู่ระดับข้างบนนะครับนั่งดูข้อมูลอยู่ทั้งได้ลงไปเห็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกคนทำงานนะครับเห็นทีไรน้ำตาซึมทุกทีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกคนเหนื่อยมากนะครับกำลังใจหลายๆอย่างยกตัวอย่างเช่นเรื่องการฉีดวัคซีนเนี่ย บางอย่างเนี่ยมันเป็นประเด็นปัญหาที่เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆก็ขอให้ประชาชนหลายๆคนเนี่ยช่วยกันใจเย็นๆนิดนึงนะครับ
ครับ
ถนอมจิตใจบุคลากรทางการแพทย์นิดนึงนะครับหลายคนเนี่ยอยู่เวรไม่ได้หยุดนะครับหลายคนเนี่ยเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงจากการที่ ไปสัมผัสกับคนไข้ที่เป็นโควิดนะครับตรงเนี้ยบางคนไม่ได้กลับบ้าน2 อาทิตย์แล้วนะครับไม่ได้เจอหน้าลูกเล็กๆเลยตรงเนี้ยก็อยากที่จะให้ประชาชนนะครับทุกคนที่เข้าไปรับบริการกับทางโรงพยาบาลนะครับหรือ
อืม
ไปที่รพสตนะครับช่วยใจเย็นๆกับเจ้าหน้าที่นิดนึงครับมีน้ำจิตน้ำใจนะครับแค่รอยยิ้มนะครับยื่นน้ำให้ดื่มนะครับยื่นข้าวให้กล่องนึงเนี่ยพวกเราโอ้โหยิ้มดีใจแล้วครับ
<chuckles> ครับ ครับผม
นะครับตรงนี้ก็ยังไงทุกคนคือตอนนี้ครับภาพที่เห็นเป็นความน่ารักของคนเพชรบุรีนะฮะทุกคน มีการที่จะมอบน้ำใจเหล่านี้นะครับให้กับ บุคลากรทางสาธารณสุขบุคลากรทางการแพทย์เยอะแยะมากมายอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็ต้องขออนุญาตเป็นตัวแทนของบุคลากรสาธารณสุขนะครับที่จะขอบคุณนะครับประชาชนทุกคนของเพชรบุรีนะครับ
ครับ
ที่ช่วยกันดูแลนะครับไม่ใช่แค่ดูแลเจ้าหน้าที่นะครับดูแลจนถึงคนไข้ด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นผมก็ไปดูแลคนไข้ที่ศิลปากรเนี่ยแค่มี
อืม
Facebook วันเดียวแหละครับวันที่เพิ่งจะโหลดคนไข้เข้าไปที่ศิลปากรไม่พร้อมมีคนโพสต์
อืม
Facebook ว่าน้ำดื่มไม่พอหลังจากนั้นที่นั่นอย่างกับโรงผลิตน้ำนะครับไม่รู้กินปีนึงจะหมดหรือเปล่าน้ำดื่มนะฮะเนี่ยว่าศิลปากรจะปิดวันที่ 20 มิถุนายนเนี่ยครับน้ำดื่มยังเหลืออีกประมาณ ผมว่าต้องมีครึ่งห้องครึ่งหอประชุมใหญ่ๆครับตอนเนี้ย
โอ้โห
ครับครับ
นะครับ
นะฮะ
ครับ
อาจารย์คณีมีอะไรพูดฝากคุณหมอไหมครับ
ก็ฝากขอบคุณนะครับแทน ชาวเพชรบุรีทุกท่านนะครับที่ เหมือนกับได้รับบริการที่ดีนะฮะโดยเฉพาะโรงพยาบาลบ้านแหลม นะครับก็เป็นกำลังใจให้ครับ
อืม
เราคงจะผ่านกันไปพร้อมกันนะครับ
ครับผม
ครับผม
ครับ
ขอบพระคุณมากครับคุณหมออมรเทพบุตรกตัญญูครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านแหลมนะฮะ
ครับ
ครับ
แล้วก็รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสู้ๆครับ
ครับเชียร์อย่างเดียวเชียร์
ครับผม ขอบคุณมากครับสู้ไปด้วย
ครับผม
ครับสวัสดีครับครับ
กันครับคนเพชรบุรีครับผมครับครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่าครับเพราะว่า